สวัสดีครับ ตันพัฒนานะครับ วัดไทยลอสแอนเจลิสร่วมกับสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ขอเชิญร่วมการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา สมัยสามัญประจำปี ครั้งที่ สี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานสมโภช ห้าสิบ ปีวัดไทย และฉลองอายุวัฒนมงคล เก้าสิบ ปี พระเทพมงคลวิเทศ เจ้าวาดวัดไทยลอสแอนเจลิส ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดไทยลอสแอนเจลิส เมืองนอร์ทฮอลลีวูด รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา วันพฤหัสบดีที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ ขอเชิญร่วมสัมมนาเรื่องคุณูปการ ห้าสิบ ปีของวัดไทยลอสแอนเจลิส ดำเนินการสัมมนาโดยพระวิเทศรัตนาภรณ์ เลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา วันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีเปิดการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา สมัยสามัญประจำปี ครั้งที่ สี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ประธานสำนักงานกำกับพระธรรมทูตไปต่างประเทศ กรรมการมหาเถรสมาคม เป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ ในโอกาสนี้จะมีผู้แทนองค์กรต่างๆ ร่วมประชุมถวายคำแนะนำ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับงานพระพุทธศาสนาในต่างประเทศหลายองค์กร อาทิ องค์กรสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป ทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ องค์กรพระธรรมทูตไทยในโอเชียเนีย องค์กรพระธรรมทูตไทยในอินเดีย เนปาล องค์กรพระธรรมทูตไทยในสิงคโปร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นต้น วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยต่อเนื่องในวันที่สอง และการเลือกตั้งคณะกรรมการอำนวยการสมัชชาสงฆ์ไทย พร้อมทั้งร่วมบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด และปิดการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทย วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานทำบุญสมโภชวัดไทยลอสแองเจลิสครบ ห้าสิบ ปี และพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ เก้าสิบ ปี พระเทพมงคลวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยลอสแองเจลิส ในงานจะมีพิธีทำบุญตักบาตรปัจจัยทิพย์ พิธีถวายมุทิตาสักการะ ในโอกาสนี้ขอเชิญรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระเดชพระคุณ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พระพรหมบัณฑิต กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดประยูรวงศาวาสวรวิหาร และอวยพรอายุวัฒนมงคล เก้าสิบ ปี การลำอวยพรอายุวัฒนมงคล และพิธีส่งน้ำพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมงคลวิเทศ ครับ ในโอกาสอันเป็นมหานิมิตมงคลนี้นะครับ ในนามประธานจัดงานก็ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ มาร่วมบุญกันนะครับ ใครที่ประสงค์อยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมในการถวายปัจจัยให้กับพระสงฆ์ที่เดินทางมาเรามีผ้าป่ากองละสามร้อยเหรียญนะครับ หรือว่าจะเป็นเจ้าภาพถวายน้ำปานะ เครื่องดื่มกับพระ ที่เดินทางมาทั่วโลกนะครับกว่า สามร้อยเก้าสิบ รูปนะครับ ยังไงขอเรียนเชิญนะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ วัดไทยลอสแอนเจลิสนะครับ แล้วพบกันนะครับ ขอบคุณครับ